สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเยอะ เพราะงานประกาศผลรางวัล Cat Award 2016 ซุปตาดังตบเท้าร่วมงานกันแน่น ประเด็นฮอตๆเนี่ยพรึบเลยละค่ะ
มาร่วมงาน Kazz Awards กันครบเซตก็ขอเคลียร์กันหน่อยค่ะสำหรับผู้จัดการซุปตาเกล้าน้ำพาวและนางเอกสาวใหม่ดาวิกา ที่งานนี้บอกเลยว่าชี้แจงแถลงไขโพสต์ดราม่าใน IG ได้แบบลืมคำว่า I don't know ไปเลย
ประเด็นนี้ก็มีการเคลียร์กันนะคะกับ พี่ก้าวก็ได้โพสต์เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะโพสต์คลิปวิดีโอที่นู่นว่าไม่มีการถามใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ หนูต้องขอบคุณพี่ก้าวค่ะ ขอบคุณที่พี่ก้าวเขาก็ใช้สิทธิ์ในการเป็นผู้จัดการนะคะ เพื่อที่จะมาปกป้องใหม่
กับพี่ม้าเองได้เคลียร์กันไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ตัวใหม่เองไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็ยังเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพ ในวงการเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรเลย
ค่ะยังพอมันมีกระแสข่าวออกไปทางเราได้ติดต่อไปทางเขาหรือว่าเขาได้แบบติดต่อมาบ้างไหม
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มี ใด ๆ ทั้งสิ้นเลยค่ะ
จริงๆที่โพสต์นี่ก็คือความตั้งใจและเจตนาของเก้าก็คือตามที่เก้าเขียนทุกประการเก้ารู้สึกว่าเราต้องทำหน้าที่ผู้จัดการคือเราก็ต้องปกป้องน้องเราแล้วก็ อยากที่ออกมาพูดเนี่ยไม่ได้ต้องการอะไรเลยต้องการสิ่งเดียวที่ต้องการคือหลักฐานไม่ได้พูดแน่นอนค่ะไม่ได้พูดว่า I don't know แน่นอนเพราะพอเก้ารู้สึกว่าทางเราเงียบแต่เขาไม่เงียบสักทีการจะกล่าวหาเนี่ยที่บอกว่ามีมูลมีมูลมูลอยู่ไหนคะ ถูกไหมมูลอยู่ไหนเอาออกมาให้เราดูนิดนึงว่ามันคืออะไรเราจะได้แบบถ้าน้องผิดก้าวยินดีให้น้องขอโทษ ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่น้องขอโทษได้ถ้าน้องทำผิดเราก็พร้อมจะให้น้องขอโทษ
อย่าง
ไปก็มีพวกเรื่องกฎหมายด้วยเลย
เราไม่ได้พูดว่าเราจะใช้กฎหมายแต่เราบอกว่าอย่าให้ถึงขั้นต้องใช้กฎหมายเพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่ คุณมาพูดกันน่ะ แม้ว่าตอนที่ขณะที่เขาพูดจะไม่พูดชื่อน้องแต่มีนิ่งมันคือใช่ มีรูปน้องขึ้นในรายการมีการกล่าวหาแล้วคือคนส่วนมากก็เชื่อเขาเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่ที่คนเคารพนับถือ เพราะฉะนั้น การเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องรู้ก็อยากให้เขารับผิดชอบกับคำพูดถ้าเขายังจำได้นะคะว่าเขาพูดอะไรบ้างก็อยากให้เขาออกมารับผิดชอบสิ่งที่เขาได้พูดไว้ว่า พูดที่พูดกล่าวหาอย่างว่าอย่างเงี้ยหลักฐานถามว่าหลักฐานนะคะไม่ได้ถามว่าอยู่วงการมากี่ปีไม่เกี่ยวกันค่ะไม่ต้องการให้เขาขอโทษค่ะเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ส่วนลูกสาวของน้ำพราวอีกคนอย่างสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกก็โดนดราม่ากับเขาด้วย หลังประกาศชัดไม่ต่อสัญญาบ้านหลังเก่าแถมยังโดนเมาว่าเพื่อนซี้สาวใหม่ดาวิกามีเอี่ยวชวนให้ไม่ต่อสัญญา
ก็จริงๆก็มันเกิดจากการตัดสินใจร่วมกันนะคะ ทั้งของเฟิร์นด้วยของครอบครัวเฟิร์นแล้วก็ของทางพี่เกล้าค่ะ แล้วก็มีการได้ไปคุยกับทางช่องเรียบร้อยแล้วค่ะโอ้ยไม่เกี่ยวกับเพื่อนเลยค่ะอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าก็ไม่อยากให้ไปพาดพิงทางนู้นเนาะเขาก็โดนหนักแล้วโดยส่วนตัวเฟิร์นเองเฟิร์นก็ยืนยันว่าเฟิร์นและครอบครัวเนี่ยและผู้จัดการเนี่ยตัดสินใจด้วยตัวเองจริงๆค่ะ
ฝั่งพระเอกหน้าใหม่ เอ้ยหน้าใสดีเจพุทธพุทธิชัยก็ขอเคลียร์บ้างกับเรื่องที่หลายคนเมาว่าเจ้าตัวแอบไปขายขนมจีบสาวอายวราไพลินอ้าวจริงหรือมั่วคะเนี่ย
โอ้ยเคยถ่าย lakorn ด้วยกันตั้งแต่เรื่องเพื่อเธอแล้ว แล้วก็รูปที่เป็นข่าวเนี่ยก็เป็นรูปที่ถ่ายไว้ตั้งแต่แบบเพื่อเธอเปิดกล้องใหม่ๆอะไรเงี้ยครับไม่ได้มีตามจีบไม่ได้อะไรครับเป็นน้องที่ถ่าย lakorn ด้วยกันครับผม
ข่าวที่ออกมาพี่จุ๋ยว่าไงบ้างคะ
ไม่ได้ว่าไงนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรไง ก็ไม่รู้ว่าจะไปเอาอะไรมาว่าเหมือนกัน
ด้านลิงน้อยเจมส์จิรายุก็โกอินเตอร์ออกอัลบั้มเพลงกับแดนประดิบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ไงถูกแซวแรงว่าตอนไปร้องเพลงโชว์เนี่ยเพี้ยนเพี้ยนจังเลย
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผม ใช่ก็ถ้าเกิดว่าฟังก็น่าจะโอเคอยู่โอเคอยู่ครับ อันนี้ยังไม่เห็นเลยครับไม่เห็นเลย
จริงๆมันจะทำให้เราท้อไหมคะเจมส์เพราะว่าเวลาร้องเพลงเรามักจะโดนคนแบบจับผิดอยู่ด้วย
อันนี้ ก็ไม่ได้ท้อนะครับเพราะว่าครั้งนี้ผมว่าก็โอเคกว่าครั้งอื่นนะครับ
ส่วนหนุ่มสนยุคคนนี้ไม่มีเรื่องร้องเพลงจะมีก็แต่เรื่องสาวๆที่หลายคนจับผิดว่าครั้งก่อนเจ้าตัวสัมภาษณ์ว่ากำลังดูใจอยู่กับสาวนอกวงการ แต่มาคราวนี้เจ้าตัวบอกไม่มีซะงั้น
ไม่ได้บอกผมไม่ได้พูดนะใครพูดอ่ะ
จริงๆมีคุยไหมคะช่วงนี้
คือผมไม่ได้คุยแบบว่าเราเป็นแฟนหรืออะไรนะครับเราก็มีเป็นพี่เป็นน้องอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้มีคุยแบบนั้นครับผม
ก็แสดงว่าแบบมีคุยคุยคุยบ้างเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย
มันเพื่อนมีแต่เพื่อนครับผม
ปิดท้ายกันที่หนุ่มเสียงดีกันนภัทรที่ล่าสุดเจ้าตัวไปเตะบอลมาจนได้เรื่อง เพราะด้านเตะผิดท่าถึงขั้นเอ็นข้อเท้าซ้ายฉีก
คือตอนแรกเราก็ไม่ได้กะจะไปหาหมอ แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นหนักก็เลยไปหาหมอแล้วก็ไปเอ็กซเรย์ขา กระดูกไม่แตกครับ แต่ว่าเอ็นข้อเท้าฉีก ซึ่งหมอบอกว่ากระดูกแตกดีกว่าหายเร็วกว่า เพราะว่าเอ็นข้อเท้าฉีกเนี่ยต้องเชื่อฟังต้องห้ามดื้อคือต้องใส่เฝือกไว้ ให้ข้อเท้าเนี่ยอย่าขยับเยอะครับเอ็นจะได้เชื่อมกัน นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ดื้อเราทำตามเนี่ยประมาณเดือนครึ่งก็จะหาย
เชื่อหรือยังคะว่าแน่น นี่แค่งานเดียวจัดซะเต็มเบรก ช่วงหน้ายังมีซุปตาดัง เรียงแถวต่อคิวอัปเดตอีกเพียบเลยค่ะ
เป็นสิ่งที่สำคัญที่อยู่ข้างๆขวัญที่ขวัญไม่อยากให้ไปไหนอะค่ะ
อันนี้ก็ยืนยันกันเลยครับว่าเขาไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับการสร้างเพจอะไรนี้โดยตรงครับ
มีภาพพี่ขวัญอุสามณีกับพี่ก๊อฟพิชยะ ควงกันไปดูหนังหลังจากออกรายการของพี่วูดดี้ เอ๊ยิ่งตอกย้ำว่า return รักกันในรอบ 10 ปีหรือเปล่าคะเนี่ย
หัวใจดีดีค่ะ หัวใจดี อยู่กับเพื่อนอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่กับคนที่เรารู้สึกว่าสำคัญในชีวิตอะค่ะคือจริงๆขวัญขอไม่ระบุมิตรชื่อของคำว่ามิตรภาพแล้วกันนะมันไม่ได้มีคำจำกัดความอะค่ะแต่ก็ตอนนี้ทุกวันนี้ขวัญก็แบบมีความสุขกับการที่ขวัญได้รับการให้อภัยจากพี่เขาอะไรเงี้ยพี่เขาเป็นพี่ที่ดีที่ให้คำปรึกษาของขวัญแล้วก็ เป็นสิ่งที่สำคัญที่อยู่ข้างๆขวัญที่ขวัญไม่อยากให้ไปไหนอะค่ะคุณแม่โอเคกับทุกคนถ้าเกิดคนไหนรักลูกดูแลลูกดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก๊อฟเป็นบุคคลหนึ่งที่ไม่เคยทำร้ายขวัญนะ
สาวขวัญ happy แต่ก็ไม่รู้ว่าสาวเจนนี่จะยัง happy ไหมหลังโดนติว่าเปิดยิมราคาสูงเกินไป งานนี้เจนนี่สอย่าง don't care ค่ะ
ไม่นะคะเจนนี่ว่ามาตรฐานค่ะ มันก็เท่ากับสตูของครูคุณหนุ่มอะค่ะ ราคาเท่ากัน ไม่มีค่ะ มีแต่สมัครเพิ่ม
ก็เป็น rate ปกติทั่วไป
ไม่ปกติค่ะ
ยิมของดาราแล้ว
ไม่ได้ปกติไม่มีไม่มีไม่มีค่ะ
ส่วนหนุ่มโดมก็ออกอาการอารมณ์เสียหลังแฟนสาวเมทันมีข่าวภาพหลุดโดนแอบถ่ายในห้องน้ำงานนี้เจ้าตัวบอกเลยว่าไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้
คือจริงๆผมกับน้องคุยกันตลอดนะครับ แล้วก็ เราก็ปรึกษากันด้วยดีมาตลอด มันน่าเห็นใจอ่ะเอาพูดตรงๆอ่ะนะฮะ แล้วก็คนทำก็ไม่น่าปกติป่ะฮะนะฮะใช่ เพราะฉะนั้น เอาเป็นว่าผมขอตอบแล้วกันเนาะไม่ต้องถามนะครับ ก็คือ เนี่ยแหละให้กำลังใจกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่ดูจะมีความคืบหน้าก็เรื่องหย่าของคู่ร้างปีเตอร์พลอย ซึ่งล่าสุดหนุ่มปีเตอร์ก็เผยว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนการร่างสัญญาข้อตกลงระหว่างทั้งคู่ ซึ่งน่าจะได้ข้อสิ้นสุดไม่เกิน 1 สัปดาห์
มันเป็นข้อตกลงที่ผมเสนอไปครับ ที่ผมบอกว่าผมจะรับผิดชอบแบบนี้แบบนี้คุณโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าก็คือตอนนี้ก็เนี่ยครับกำลังแก้ไขให้มันตามที่ผมพูดจริงๆนะครับ
มีอยู่อันนึงที่ว่าเขาอยากเรียกร้องความยุติธรรมให้กับลูกอะฮะที่บอกว่าเพจต่างๆ
ครับ
เราคิดว่าเราสามารถจัดการให้ได้ไหมในส่วนนั้น
คือจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่มันไม่ถูกต้องนะครับ จริงๆแล้วการว่าเด็กมันไม่สมควรไม่ว่าจะเป็นลูกของใครก็แล้วแต่
แต่มันเขาพูดเหมือนว่าเป็นคนใกล้ชิดของเราคนสนิทของเรา
มันไม่มีครับคือคนที่ มันเพจสตรอเบอรี่อะไรสักอย่างเนี่ยครับที่ ครับ คือตอนที่แบบว่ามีคนมาบอกว่าเป็นคนในทีมผมอย่างเงี้ยผมก็ไล่เช็คอย่างเงี้ยครับว่าเฮ้ยมีใครเกี่ยวตรงนี้หรือเปล่าเขาบอกว่าไม่มีอันนี้เขายืนยันกันเลยครับว่าเขาไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับการสร้างเพจอะไรนี้โดยตรงครับ
บ้านที่พี่พลอยไม่อยากให้ขาย
เขาอยากอยู่ที่เดิม
บ้านเนี่ยครับ มันง่ายกับลูกแต่จริงๆแล้วมันเป็นบ้านที่ผมซื้อหุ้นแบบว่ากับน้าซื้อครับมันไม่ใช่บ้านผมคนเดียวครับ ซึ่ง จริงๆแล้วคือถ้าจะยกบ้านให้อย่างเงี้ยครับมันก็ไม่ใช่บ้านผม 100%อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
เราก็อยาก
ยังยืนยัน
เราก็
คือ
ว่าอยากให้ย้าย
ยืนยันว่าอยากจะย้ายไป
จริงๆแล้วบ้านมันก็ใหญ่นะ มันเป็นบ้าน5ชั้นอย่างเงี้ยครับที่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะครับ
วันเสาร์อาทิตย์นี้ว่างไหมคะ มิ้นจะชวนไปชิมฝีมือการทำอาหารของพี่ตั๊กสิริพรและคุณรีด ในงาน THAIFEX World of Food Asia 2016 พร้อมกิจกรรมมากมายที่บูธผลิตภัณฑ์ตราเด็กสมบูรณ์ iChef และ Max Shop พร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่และ cooking show จากร้านอาหารชื่อดัง รวมถึงสินค้าราคาพิเศษที่มีเฉพาะแค่ในงานนี้เท่านั้นนะคะ ไปชมชิมช็อปกันได้นะคะ ในวันที่ 28-29 พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม ณ Impact Exhibition Hall 1 ประตูทางเข้าที่ 3 ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ แถวกันอัปเดตทั้งนั้น ฟินอะพูดเลย
อดีตนางสาวไทยคนสวยป๊อปอาริยาไม่เจอนานแต่บอกเลยว่าหุ่นยังเสียหน้ายังเป๊ะอยู่เหมือนเดิม ว้าว หุ่นพร้อมหน้าพร้อมแบบนี้ไม่คิดจะหวนคืนจอรับเล่น lakorn จากเรื่องบ้างเหรอ
นักแสดงอุ้ยไม่ได้เล่นแสดงตั้งแต่พี่เบิร์ดสมัยตอนนั้นเป็นใกล้รุ่ง <laughs> เกือบ20 ปีแล้วอย่างเนี่ยนะคะ ก็เราชอบอยู่ขอบขอบวงการนิดนึงอะขอบขอบรู้สึกมันกว่า ชอบมองไป วงการนะคะ อืม <laughs> ต้องดูก่อนแล้วกันนะคะ ว่าเป็นยังไงแล้วงานไงคุณมันรุ่นนี้แล้วมันก็มีแต่รุ่นแม่กับยายแล้วนะคะบอกอย่างเงี้ยจะให้เล่นอะไร เออ มีที่ติดต่อมาแต่ก็มันก็ไม่ใช่เราอะนะคะ บางเรื่องมันไม่ใช่ก็ไม่ใช่อะค่ะ
ไม่ว่าซุปตาเบอร์ไหนก็หาได้ตลอดอะเราเล่นขำๆสเก็ตดาว
สเก็ตดาววันนี้ ขอลัดคิวให้กับความน่ารักขี้เล่นของหนุ่มแบมแบมวง GOT7และหนุ่มต่อธนภพงานนี้ทั้งสองหนุ่มขอโพสท่าชวนจิ้นที่อาจจะดูติดเรทไปนิดนึง จะเป็นยังไง อ้าว ชมค่ะ
พี่คาดหวังนะครับ
ต่อเป็นตัวแทนของคนไทยนะครับ
ครับ
วางไมค์ก่อนดีกว่า โอ้โห วางไมค์
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจากไคยซีดเครื่องประดับจากทอมดิกแอนด์แฮร์รี่เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้